สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบีสมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีก็มีรถเก๋งผ่อนถูกๆผ่อนสบายๆคันนี้มานำเสนอเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นตัวรุ่น FORD Fiesta 1.5 Sport Auto นั่นเองนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นรถปีคศ 2012 หรือว่าจดปีพศ 2555 นั่นเองนะคะสำหรับ ฟอร์ดFiesta สีส้มคันนี้นะคะ ราคาขายเพียงแค่ 159,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ ราคาเพียงแค่ 159,000 บาท ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 3,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเฉลี่ยแล้วตกวันละ100เดียวแค่นั้นเองนะคะ ลูกค้าผ่อนเพียงแค่เดือนละ 3,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 7 ปี 84 งวดนะคะสำหรับผ่อนถูกๆแบบนี้ ราคาถูกๆแบบนี้ออปชั่นภายนอกและภายในตัวรถมีอะไรบ้าง และจะสวยแค่ไหนตามมาชมเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะ ลูกค้า และตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า ยาวแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ารูปทรงของเขาก็จะเป็นไฟหน้ายาวแบบนี้เลย เป็นไฟหน้าฮาโลเจนนั่นเองนะคะ ลูกค้า มาดูกันที่ด้านข้างตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านข้างตัวรถของเรานะคะ ตัวซุ้มล้อนะคะ จะตีโป่งโรงงานเดิมๆมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้า และตัวล้อแม็กของเขานะคะ เป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะแม็กศูนย์ฟอร์ดเดิมๆเลยนะคะสำหรับขนาดตัวแม็กอยู่ที่ขอบ 15 นะคะ ขนาดตัวยางอยู่ที่ 185/60 R15 นั่นเองนะคะ ลูกค้า มาดูที่ไฟเลี้ยวนะคะ สำหรับกระจกมองข้างซ้ายขวาคันนี้นะคะ ก็มีไฟเลี้ยวที่หูกระจกเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็มาพร้อมคิ้วนะคะ มีคิ้วใส่ให้แล้วทั้งคันรอบคันเลยนะคะ ใส่ชุดแต่งคิ้วให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็กุญแจเป็นกุญแจรีโมทเลยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มาดูที่ด้านหลังตัวรถกันต่อเลยนะคะ หลังตัวรถของเรานะคะ ลูกค้าคันนี้จะเป็นตัว FORD Fiesta 5 ประตู หรือว่าตัวแฮชแบ็กนั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับด้านหลังตัวรถนี่เดี๋ยวเปิดให้ชมเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัว FORD Fiesta 5 ประตูนะคะ เป็นตัวแฮชแบ็กนั่นเองนะคะ ลูกค้า สำหรับด้านหลังนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นช่องวางสัมภาระวางของนะคะ ก็สามารถวางได้พอสมควรเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ฝาด้านท้ายนะคะ ก็คือยังเดิมโรงงานทุกจุดเลยนะคะ รอยเม็ด QC ยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะจะมีตัวไล่ฝ้าด้วยนะคะ ด้านหลังที่ประตูด้านหลังตัวแฮชแบ็กของตัวรถนั่นเองนะคะ ลูกค้า ใครที่มองหารถคันเล็กๆ ผ่อนถูกๆนะคะ ราคาถูกๆ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวไปชมที่ภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะ ว่าออปชันจะมีอะไรบ้างและจะสวยแค่ไหนมาเลยค่ะ มาถึงภายในตัวรถของเรานะคะ ลูกค้าภายในก็จะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนตัวเบาะของเรานะคะ ก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำคาดด้ายสีดำแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็จะมีลายแบบนี้เลยนะคะ ลูกเล่นลายสวยมากนะคะ อยู่ที่เบาะแบบนี้ทั้งคันเลย มาถึงที่คอนโซลด้านหน้าตัวรถของเราเลยนะคะสำหรับคอนโซลด้านหน้าตัวรถของเรานะคะ ก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ลูกค้ามาพร้อมถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญกุญแจเป็นตัวกุญแจรีโมทระบบเซ็นทรัลล็อกอย่างที่บอกไปนะคะ ลูกค้า ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ลูกค้า ระบบเกียร์นะคะ เกียร์ของเราจะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ลูกค้าเป็นตัวระบบขับเคลื่อน2ล้อเกียร์ออโต้นะคะ ส่วนตัวแอร์ของเรานะคะจะเป็นแอร์ AC แอร์ ตัวนี้เป็นแอร์ฮีเตอร์นะคะ ลูกค้ามีแอร์ร้อนแอร์เย็นด้วยนะคะ เป็นระบบแอร์ AC เป็น manual นะคะ โอเค มาดูที่เครื่องเสียงกันต่อเลยนะคะสำหรับเครื่องเสียงของเรานะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ CD MP3 วิทยุ AM FM เสียบสาย AUX USB เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน รับสายโทรเข้าโทรออกผ่านเครื่องเสียงเรดิโอรถยนต์ได้เลยนะคะสำหรับภายในออปชันก็จะเป็นประมาณนี้เลยและที่สำคัญนะคะ คันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน กระจกมองข้างซ้ายขวาก็จะเป็นระบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ คันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่ห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถกันต่อเลยนะคะ ตามบีมาเลยค่ะ มาถึงที่ห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถของเรานะคะสำหรับห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เครื่องยนต์4สูบ 16 วาล์ว 1,400 ซีซี 112 แรงม้านั่นเองนะคะสำหรับเครื่องยนต์ของ ฟอร์ด Fiesta คันนี้นะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์ของเขาก็คือเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถก็ยังเดิมโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นรอยเม็ด QC ก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ แผ่นกันความร้อนหน้าห้องเครื่องก็ยังเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสวยถูกใจลูกค้ากันบ้างไหมคะ ย้ำนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น ฟอร์ด Fiesta นะคะ เป็นตัว 5 ประตูแฮชแบ็กนะคะ เครื่องยนต์เบนซินเครื่อง 1.5 ระบบเกียร์ออโต้นะคะ รถปีคศ 2012 หรือว่าจดปีพศ 2555 นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาขายเพียงแค่ 159,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้รถเก๋งไว้ใช้งานผ่อนถูกๆ แนะนำคันนี้เลย ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 3,000 บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ที่ 7 ปี 84 งวดนะคะ ราคาขายก็ถูกมากๆสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ 0812386699 นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ จะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยสามารถออกรถกับเราได้นะคะ สามารถออกได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ลูกค้าไว้พบกันคลิปหน้า ก่อนจะจากกันไปฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้กับช่องสมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้บีขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ